ชาวกัมพูชาโวยรัฐบาล แจกสัญชาติให้กับชาวเวียดนามแบบง่ายดายพร้อมตัดพ้อลองไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยดู ว่าสัญชาติของพวกเขานั้นได้ยากขนาดไหน ขนาดอยู่เมืองไทยมาตลอดชีวิตยังไม่ได้สัญชาติไทยเลย คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก 55 บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม 5 วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code หรือแอดไลน์ @tube360 เป็นการเปรียบเทียบจากชาวกัมพูชาในเรื่องของการได้สัญชาติ ระหว่างไทยและกัมพูชานะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาได้มีการตั้งข้อสงสัยว่าทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงได้แจกสัญชาติให้กับคนชาติอื่น ๆ ได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะชาวเวียดนาม ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศไทยแล้ว สัญชาติไทยนั้นได้ยากกว่ามาก โดยประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ เริ่มต้นมาจาก Facebook ฉิมโสพัฒน์ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาท่านหนึ่ง ได้มีการออกมาพูดในเรื่องที่รัฐบาลกัมพูชาของนายฮุนมาเนตได้มีการให้สัญชาติกัมพูชาแก่ชาวเวียดนามจำนวน 10,000 คน ซึ่งนายชิมโซพัฒน์ได้มีการ reaction คำพูดของนายเผิงวันนาค ซึ่งเป็นชาวกัมพูชาอีกท่านหนึ่งที่ได้ออกมาพูดว่า มันไม่เป็นอะไรเลยกับการให้สัญชาติชาวเวียดนามในครั้งนี้ พร้อมกับมีการพูดปกป้องรัฐบาลกัมพูชาและชาวเวียดนาม รวมถึงมีการเปรียบเทียบกับประเทศไทยด้วยว่า ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยก็ได้สัญชาติไทยเหมือนกัน ซึ่งจากกรณีดังกล่าวนี้เองนะครับ ทางคุณฉิมโสพัฒน์ได้มีการออกมา reaction ในเรื่องนี้ พร้อมกับระบุข้อความในโพสต์ของเขาว่า พี่น้องชาวกัมพูชาลองถามเขาคนนี้ดูว่า ชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย พวกเขาได้สัญชาติไทยหรือไม่ ซึ่งจากกรณีการให้สัญชาติกัมพูชาแก่ชาวเวียดนามดังกล่าวนี้นะครับ ในระยะหลังๆที่ผ่านมารัฐบาลกัมพูชาได้มีการมอบสัญชาติกัมพูชาให้กับชาวต่างชาติอย่างง่ายดายซึ่งเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนจากกีฬาซีเกมที่กัมพูชาที่ผ่านมา โดยนักกีฬาชาวต่างชาติ สามารถลงเล่นให้กับกัมพูชา ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะไม่ได้เคยอาศัยอยู่ในกัมพูชามาก่อนก็ตาม ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวที่มีการแชร์โดยคุณฉิมโสพัฒน์นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาได้มีการเข้ามาแสดงมุมมองและความคิดเห็นไว้หลายร้อยความคิดเห็น รวมถึงมีการแชร์ออกไปกว่า 1,100 ครั้ง พร้อมกันนี้ยังได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นเปรียบเทียบระหว่างการได้สัญชาติไทย และการได้สัญชาติกัมพูชาไว้เป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นชาวกัมพูชาท่านนี้ครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมอยู่ในประเทศไทยมาเกือบ 20 ปีแล้ว ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลไทยให้สัญชาติกับประชาชนเขมรเลย ชาวเขมรเหล่านั้นก็ยังคงเป็นชาวเขมรอยู่ทุกปี และพวกเราก็ยังคงเป็นผู้อพยพ แถมยังต้องจ่ายค่าหนังสือเดินทางทุกปีด้วย ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อไปก็แสดงความคิดเห็นคล้ายๆกันนะครับโดยเขาบอกว่า ผมอยู่เมืองไทยมาเป็นปีๆแต่ก็ไม่เคยได้หนังสือเดินทางของไทยแต่ว่าชาวเวียดนามในกัมพูชาพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีหนังสือเดินทางแต่ว่าพวกเขาก็มีสิทธิ์ทุกอย่างในกัมพูชาหวังว่าจะมีใครจัดการในเรื่องนี้ได้ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้แสดงความคิดเห็นสั้นๆไว้ครับเขาบอกว่ามันจบแล้วมันน่ากลัวมากสำหรับกัมพูชา ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็พูดถึงการได้สัญชาติไทยอีกเช่นเดียวกันนะครับเขาบอกว่า มันไม่มีทางเลยที่จะได้สัญชาติไทยฉันอยู่เมืองไทยมาเกือบ30 ปีแล้วแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่ได้สัญชาติไทยมันต่างกับเขมรราวฟ้ากับดินจริงๆความคิดเห็นต่อไปครับ อยู่ประเทศไทยมาเกือบ10 ปีแล้วไม่ต้องพูดถึงเรื่องสัญชาติเลยแค่ขายของก็ยังทำไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไป เผิงวันหน้าคนนี้ออกมาปกป้องเวียดนามมันก็ไม่แปลกอะไรหรอกเพราะเขานั้นเป็นชาวเวียดนามความคิดเห็นต่อไปสำหรับประเทศไทยการได้สัญชาติไทยนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆความคิดเห็นต่อไปใช่แล้วมันคือเรื่องจริงเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองสัญชาติไทยอย่างน้อยๆก็อ้างอิงได้จากลูกพี่ลูกน้องของฉันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยพวกเขาอยู่ประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายมาเป็นเวลาหลายสิบปีแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถขอสัญชาติไทยได้ ความคิดเห็นต่อไปครับชาวกัมพูชาท่านนี้ก็มีมุมมองที่แตกต่างเล็กน้อยนะครับโดยเขาบอกว่า ผมคิดว่ามันก็น่าจะลองดูนะแค่ 10,000 คนเองหวังว่าพวกเขาจะทำประโยชน์อะไรให้กับกัมพูชาได้บ้างความคิดเห็นต่อไปครับ น้องสาวของฉันเป็นคนเขมรที่แต่งงานกับคนไทยตอนนี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมาเป็นเวลานานแล้วแล้วเธอก็มีลูกมีหลานแต่เธอก็ยังคงไม่ได้สัญชาติไทยความคิดเห็นต่อไป ในประเทศไทยมีชาวเขมรเข้าไปทำงานมานานแล้วแต่ชาวเขมรเหล่านั้นก็ไม่เคยคิดจะยึดประเทศไทยแต่มันไม่ใช่สำหรับชาวเวียดนามคนเวียดนามต้องการเข้ามายึดดินแดนเขมรและต้องการให้คนเวียดนามมาอยู่แทนคนเขมร ความคิดเห็นต่อไปถ้าประเทศไทยมีกฎหมายที่ให้สัญชาติแก่ชาวต่างชาติแบบนี้ผมจะเป็นคนแรกที่เดินทางไปประเทศไทยความคิดเห็นต่อไปครับ ลองให้ชาวเขมรหนึ่งคนไปอยู่ที่เวียดนามสิแล้วลองดูว่าชาวเวียดนามจะให้สัญชาติแก่คนเขมรเหล่านั้นหรือไม่ความคิดเห็นต่อไป อีก 20-30 ปีเมื่อพวกเราตายไปคงจะได้เห็นชะตากรรมของประเทศชาวเวียดนาม10,000 คนนี้คงจะออกลูกออกหลานลองคำนวณกันดูดีๆชาวเวียดนามคงจะเต็มกัมพูชาความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็พูดถึงสัญชาติไทยนะครับ ประเทศไทยไม่ได้ให้สัญชาติใครง่ายๆแต่ถึงยังไงก็อยู่ได้ตลอดโดยเฉพาะถ้าเป็นพระต่อให้อยู่ถึง 20-30 ปีก็ไม่ได้สัญชาติของพวกเขาแต่ทำไมเขมรของเรามันง่ายจังแถมยังยกแผ่นดินให้พวกเวียดนามอีกความคิดเห็นต่อไป ถ้าจะต้องเสียแผ่นดินไปอีกบรรพบุรุษของเราคงจะต้องเสียใจความคิดเห็นต่อไปครับ ทำงานในประเทศไทยนั้นสบายถึงแม้ว่าจะต้องเสียตังค์ 2,000 ถึง 3,000 บาทแต่ว่าในกัมพูชาพวกเวียดนามเข้ามาทำงานในประเทศของเราไม่ต้องเสียอะไรเลยความคิดเห็นต่อไป ลุงเผิงคนนี้ไม่น่าเป็นคนเขมรเลยเขาน่าจะไปเกิดที่เวียดนามหรือไม่ก็โยนให้จระเข้กินซะความคิดเห็นต่อไป รู้ๆกันอยู่ว่ามันต้องมีมากกว่า 10,000 คนอยู่แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงกันดี ความคิดเห็นต่อไป ไม่มีประเทศไหนให้สัญชาติกันง่ายๆ โดยเฉพาะประเทศไทย เราทำได้แค่เพียงเข้ามาแบบถูกกฎหมายเท่านั้น แต่ลองมองดูที่กัมพูชาไม่มีที่ไหนเหมือนกับกัมพูชาอีกแล้วล่ะ ในกัมพูชามีผู้คนที่ปากบอกว่ารักชาติ รักประชาชน แต่ว่าผู้คนพวกนั้นมีเงินมีบ้านหลังใหญ่ รวยสุขสบาย ผมนี่แทบน้ำตาไหลเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ผมอยากจะบอกลุงเผิงว่า ทุกประเทศมันก็ต้องมีการตรวจคนเข้าเมือง ลองดูที่ประเทศไทย พวกเขาให้ความสำคัญกับประชาชนของพวกเขาเอง พวกเขาไม่เคยรับผู้อพยพเลย ขอบอกคุณไปเลยว่ามันมีสิ่งนี้ในประเทศไทย พวกเขาให้ความสำคัญกับประชาชนของตัวเองมาก ความคิดเห็นต่อไป เวียดนามเป็นศัตรูกับเขมรมาหลายรุ่น และยังคงดำเนินต่อไป เวียดนามยังคงมีความคิดที่จะกลืนกินดินแดนของเขมร พวกเขาต้องการจัดการกับคนที่รักชาติ และพวกเขาก็ทำร้ายเขมรเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อไป การได้สัญชาติไทยนั้นมันยากมากจริงๆ แตกต่างจากชาวเวียดนามพวกนี้ที่ได้สัญชาติกัมพูชา ผมอยากให้ออกกฎหมายขับไล่ชาวเวียดนามพวกนี้ออกไปจากดินแดนเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับ คนเขมรไม่ได้สัญชาติไทยนะ ประเทศไทยเก่งมากๆ พวกเขาไม่เคยโดนหลอกเหมือนกับคนเขมรเรา ผมอยู่ประเทศไทยมาเกือบ10 ปียังไม่ได้สัญชาติไทยเลย ยกเว้นก็แต่เด็กเขมรที่เกิดในประเทศไทยและมีใบรับรองแพทย์ไทย ซึ่งจะสามารถเรียนในประเทศไทยได้ก็เท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับ อยู่ประเทศไทยมา 30 ปีแล้ว แทบจะไม่มีสิทธิ์ได้สัญชาติไทย และต้องจ่ายเงินค่าพาสปอร์ตทุกปี ลองคิดดูว่าคนไทยได้เงินของคนเขมรไปปีละเท่าไหร่ ความคิดเห็นต่อไปครับ ในประเทศไทยไม่เพียงแต่จะไม่ได้รับสัญชาติไทยเท่านั้น พวกเขายังจำกัดสิทธิ์ในการค้าขายและการทำธุรกิจด้วย ความคิดเห็นต่อไป เขมรไม่ควรให้สัญชาติใครง่ายๆแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรือว่าคนเกาหลีก็ไม่ควรได้รับสัญชาติ มาต่อกันอีกสัก2ความคิดเห็นครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า เราคงจะทำอะไรไม่ได้ และอาจจะถูกจับติดคุก เพราะเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจทุกคนเป็นชาวเวียดนาม อยากให้ชาวเขมรสำนึกในเรื่องนี้ กว่าจะถึงเวลามันก็คงจะสายเสียแล้ว อยากให้มีใครสักคนออกมาทำอะไรบ้าง ผมไม่อยากให้ประเทศของเราตกอยู่ในมือต่างชาติ โดยเฉพาะพวกเวียดนาม โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้ โดยท่านนี้เขาบอกว่า ฉันอยู่ในประเทศไทยมา 30 ปีแล้วทำอะไรไม่ได้นอกจากรับจ้างทำงานให้กับคนอื่นเท่านั้น ครับผม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ